สวัสดีครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊ก Samsung สาม เจ็ด ศูนย์ อาร์ มาซ่อมนะครับ ลูกค้าแจ้งอาการซ่อมว่าไฟเข้าเครื่องแต่เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้เสียบสายชาร์จของลูกค้านะครับ ตัวนี้คือสายชาร์จของลูกค้านะครับ เห็นไหมครับ มันมีไฟเข้ามาที่สายชาร์จนะครับ จะเห็นว่ามีตัวไฟสีเขียวๆตรงนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ มีไฟสีเขียวๆตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะลองเปิดตัวเครื่องดูนะครับ กดแล้วไม่ติดนะครับ ไม่ติดจริงๆตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ที่ชาร์จหรือว่าตัว Adaptor ของที่ร้านนะครับ ทำการทดสอบดูนะครับ โอเคเปิดมา อันนี้สายชาร์จของที่ร้านนะครับ แล้วเราก็ เอาสายชาร์จของลูกค้าออกก่อน ใช้สายชาร์จของที่ร้านนะครับ เสียบเข้าไป อ่าโอเค ตอนนี้ใช้สายชาร์จของที่ร้านเนี่ยมีสัญลักษณ์รูปถ่านนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่ตัว แสดงผลที่ด้านหน้าของตัวสายชาร์จของที่ร้านนะครับ จะมีตัวเลขวิ่งขึ้นมานะครับ จะจะลองเปิดเครื่องดูนะครับ อ่าขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ภาพขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดเครื่องได้แล้วนะครับ ก็เคสนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ สายชาร์จของลูกค้าเสียนะครับ ก็เลยทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ สายชาร์จของของลูกค้านะครับ จะมีสถานะไฟขึ้นนะครับ แต่ว่า จ่ายไฟออกมาไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวซื้อตัวสายชาร์จเส้นใหม่ก็เครื่องก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีโน้ตบุ๊กเสียและต้องการจะนำมาเช็คหรือว่านำมาซ่อมนะครับ สามารถนำมาซ่อมได้ที่ ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหล่มสักนะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับศาลจังหวัดหล่มสักนะครับ ข้างๆกับเมืองไทยประกันชีวิต ขอบคุณมากครับ